ว้าว น่ากินมากๆเลยเนาะน้องเจ้ย
ว่ารวยก็บ่ได้หลาย
ว้าว น้องเจ้ยมื้อนี้พามาไส
สวัสดีค่ะ
ว้าว น่ากินมากๆเลยเนาะน้องเจ้ย
นี่เด้อพี่น้อง น้องเจ้ยสิซิมให้เบิ่งตำโคราช
เป็นจั่งใดน้องเจ้ย
แซ่บคือเก่า ไม่เปลี่ยน
นี่นะคะ ตำโคราชปลาแดกนัวแฮง
ทีนี้ข้าวกิน มันแซ่บไปดิ
ลองชิม ลองชิมอันนี้เบิ่ง
อันนี้ก้อยหมู
อุ๊ย จะส่ายเด้อน้องเจ้ย เก็บภาพบ่ทัน เป็นจั่งใด
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
แซ่บบ่ หมูนุ่มบ่
เด็ด หมูก็บ่ถึงขั้นที่แบบว่านุ่มละลายอะ แต่มันก็ได้มีความเคี้ยว แต่ว่าถามว่ามันนุ่มบ่ ลงโต ใส่คำนี้
โอ้ย กินยั่วๆจ้า
อร่อยเด้อ
น่าจะเป็นร้านส้มตำที่เฮามักที่สุดแล้วเนาะน้องเจ้ยเนาะ แบบรสชาติแบบเปรี้ยวหวานนัว ลงโตอีหลี
เป็นรสชาติที่แบบว่าชอบ ส่วนตัวชอบรสชาติแบบนี้
นี่ ทีนี้ลองชิมส้มตำเบิ่งเด้อพี่น้อง
ไปไป เหลือแค่นี้แค่ไป
โอ้ย บักพริกเป็นตาย้านคัก ย้านมันเผ็ด เออ อยากตำด้วยรสชาตินี้บ้างค่ะ
แซ่บ
แซ่บ กินได้คู่มื้อเลยอะ
พี่หมีมื้อนี้หน้าเจ้าคือแบบเป็นหน้าใสๆขาวๆอะ
นัว แซ่บมาก ข้างนี้แซ่บทุกตำ ลองเดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ยว่ะ
เออ
หอมนะ
เออ มันสักบ่
แซ่บ
มันคือหอมผู้สาวที่มัน
เดี๋ยวนัวเข้มลงตัว
บ่ได้มันเลย
ยอด กินดีกว่าน้องเจ้ย กินกันดีกว่า
โอเค
แม่บักตูมบ่ โอ้โห อย่างจะปาดเดี๋ยวลองชิม
น้องบัว นี่เออคุณลุงอยู่ โค้งน้ำแข็งให้ลูกพ่อ
แซ่บ สุดยอด
ตำเนี่ยแซ่บ
เปรี้ยวหวานนัว
ตำแตงบอกไม่เคยมากิน
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าตำแตง
แม่ขายแค่นี้ ตำแตงตำปูปลาร้าตำซั่ว
ตำโคราช
อืม
ที่เป็นแบบส้มตำแบบน้ำแบบ จั่งซี้เลยพี่น้องน้ำเจิงๆซี้นะ น้ำนี่ซดได้เลยแม่นบ่
กินกับข้าวปุ้นอะ
แม่น นี่น้ำหลายหลายบ่เค็มโดด นัวซดน้ำได้
สมใจพี่หมีอยาก แม่นบ่
แม่น กับข้าวร้านนี้นะ บ่แพง
แซ่บ
รสชาติดีแซ่บ
หลาย
เฮ็ดอิหยังก็แซ่บเนาะตอนนั้นเรามากินอิหยังนะแกง
อืม
ไก่ใส่หน่อไม้
อืมแกงเห็ดก็แซ่บแกงขี้เหล็กก็แซ่บ
แกงขี้เหล็กพี่อยู่กินขี้เหล็กอะมันแซ่บเลย
อืม
พายให้ห้องว่าน
เป็นอาหารลาวๆอาหารอีสานเด้อพี่น้องแต่ว่าแซ่บ ทีเด็ด
ให้น้องเจ้ยกินเปล่าๆนี่กินได้บ่
ได้ โอ้เผ็ด
เผ็ดพอดีบ่เผ็ดแรง
เราสั่งได้เราบอกแม่ได้ว่า เอาเผ็ดแห้งบ่เผ็ดแห้งหรือพอดี
เนี่ย
เล็บน้องเจยงามบ่พี่น้อง
หลายอยู่แต่ว่ามันคือบ่ซ่านมันอยู่บ่มีบ่แคบ
แม่เพิ่นใจดีนำเนาะ
อืม
มันเด็ดตลาดมันบัวหัวสูงสูง ไอ้อยู่บ่แก็บบ่อยู่บ่อยู่เยอะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนข้าวเดียวเกิดปิ้ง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 ขึ้น
แต่ว่าโต๊ะมีน้อย มากินตอนเที่ยงเนี่ยบ่มีหม้องนั่งนะ
ร้านเล็กๆแม่น โอเคค่ะพี่น้องกะ กินอิ่มเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับร้านส้มตำในซอยของเฮาเนาะพี่หมี
อยู่ซอยข้าง Index ก่อนฮอดซอยบ้านนาควายอะซอยนาควายอะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ ร้านนะคะ โอเค
โอ้ยทุกคน มองหัน ทุกคนว่าเฮาเหมิดกันจักบาทคันไปกินร้านอื่นเอาก้อยหมูแบบหมูเน้นๆหมูเต็มถ้วย
เออ แม่น
ส้มตำแบบตำโคราชอะเอาร้านอื่นอะ
เออ
40 50อะ
เออข้าวเหนียวแบบ
ข้าวเหนียวแบบ
เต็มกระติบแน่นๆ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่คือถ้าไปกินร้านอื่นแบ่งได้สองกล่องบอกเลย
อืม
สองถุงอะเออ
อันนี้กินสองคนบ่เบิด
กินสองคนมาเหมิดเมื่อกี้นะคะ
แม่น
ทุกคนเราจ่ายไป 100 บาท แล้วก็ทอนมา 15 บาทเมิด85 บาทพี่น้องแบบ
มีโค้กอีกขวดหนึ่งพร้อม
เออ กินโค้กอีกเดคือก้อยหมู30ตำโคราช30
เออ เออ
แล้วก็ ข้าวเหนียว10 บาท
แล้วก็โค้ก15 บาท
เออโค้ก15 บาทเฮาเหมิด85
โอ้
บาททุกคน
สิไปหาถึกจำนี่เด็ดอยู่ซ้ายพี่น้องยุคนี้
แมน มาเด้อพี่น้องกินส้มตำร้านแม่เด้อบ่ได้มีแต่ส้มตำอาหารตามสั่งก็มี
เออ อร่อยด้วย
ใช่อร่อยด้วย พวกเครื่องดื่มพวกน้ำอะไรก็มีนะจ๊ะ
อยู่
อยากสิบอกว่าการันตีว่าของถูกและดีและอร่อย
ดี ใช่แล้ว
โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปอีกรอบ ก็อย่าลืมเหมือนเดิม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
เอา
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หมู่เฮานำด้วยค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของหมู่เฮาสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคนไปกันนะจ๊ะบ๊ายบา
เออ บ๊ายบาย
ย